สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ คันนี้ค่ะกับ Honda ADV สามห้าศูนย์ เดินทางมาไกลค่ะ จากแม่กลองเลยยกรถกันมา ทีแรกค่ะ นัดกันไว้แค่ร้อยวัตต์ทำไปทำมาเพิ่มเติมเสริมไปเลยค่ะ ลูกค้าวางยาตัวเองเท่านั้นค่ะ ร้านเราไม่ค่อยขายของเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าวางยาตัวเองขอเพิ่มเอง ก็เลยเป็นข้างบนร้อยวัตต์แล้วก็ข้างล่าง สี่สิบ วัตต์นะคะ นี่ติดตั้งประมาณนี้มี crash bar มาจับขาจับ crash bar ตรงรุ่นเลย แล้วก็คู่ล่างอยู่ตรงนี้เลยอ่าลำแสงไฟเราแยกเปิดปิดชัดเจนค่ะ ข้างล่างขาวข้างบนเหลืองข้างล่างจะเหลืองข้างบนเนี่ยจะขาวได้เหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าเวลาขอทาง park ไฟสูงเนี่ยลำแสงจะติดพร้อมกันเลยสี่ดวง เพราะว่าไฟสูงเนี่ยคือเรา park ขอทางเนาะก็จะ
หรือเปิดค้างก็ได้นะ
อ่าเปิด
รถมาก็ปิดให้เขาก็กลายเป็นไฟต่ำครับพี่มาเล่นไฟสูงนะครับผมประมาณนี้พี่นะ
อ่า อ่าเส้นบางตะบูนสมมติสมมติสมมติป๋าจะไปขับรถเล่นบางตะบูนลำแสงนี้ได้เลยค่ะ นี่ได้เลยนะคะ เปิดลำแสงไฟสูงได้เลย บางตะบูนมืดอยู่นะพี่ขวัญเนาะอ่านี่เป็น
มืด มืดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ทำทางก็ไม่รู้
เอาเหรอเขาจะมีไฟถนนเลย
จุดชมวิวเยอะด้วยทีนั้นนะคุณนับไม่ถูกเลย จุดชมวิว
<laughs> โจจะมีอยู่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูลำแสงค่ะ ที่ฉากกันเลยดีกว่าอ่านี่นะคะ
เออ
สวิตช์แยกกันแบบนี้เลยค่ะ คู่บนคู่ล่างค่ะ ข้างบนขาว ข้างล่างเหลือง ข้างล่างเหลือง ข้างบนขาว ได้เหมือนกันหมดเลย
โอ้โห
นี่เป็นประมาณนี้อ่ะแล้วแต่ใช้เลย
แล้วแต่ใช้เลย
คู่ดีของสี่ดวงดีตรงไหนรู้ไหม เวลาสมมติว่าเลี้ยวอ่ะคู่บนเปิดไฟทางไปอ่ะเปิดไฟทางไปเลี้ยวค่ะ คู่ข้างล่างเลี้ยวตามไปด้วย เห็นไหมคะ จะส่องนำทางไป คู่บนก็คือส่องทางมาตรฐานเห็นไกลอยู่แล้ว แล้วก็เลี้ยวไปด้วยเข้าซอกเข้าซอยเห็นหมดเลยนะคะอ่าเวลาพักไฟป้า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 พร้อมกันสี่ดวงอ่ะพร้อมโปรโมชั่นแตรเสียงเบนซ์ โอ้โห เต็มคาราเบลอ่าเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะสนใจ
เดี๋ยวพี่เขาจะขอจ้างไปรีวิวรังนกกันนะ
ลังนกเลยเหรอ ลังนกใช่ไหมได้เลยอ่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ มาร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยนะคะ ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอเค สวัสดีค่ะ